ไปดูกันที่บรรยากาศการรณรงค์ใช้สิทธิ์เลือกรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของบรรดาข้าราชการในจังหวัดต่างๆกันบ้างนะครับวันนี้ที่พิษณุโลกคุณปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยมวลชนในอำเภอบางระกำประมาณ 1,000 คนร่วมกันเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสในวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมนี้อย่างพร้อมเพรียงกันขณะที่จังหวัดมหาสารคามก็จัดโครงการนะครับนำผู้ประกอบการและผู้ใช้แรงงานจำนวน 200 คนเข้าร่วมโครงการเป็นเครือข่ายนำความรู้ที่ได้รับเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่พลเมืองตามระบอบประชาธิปไตยความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสสไปเผยแพร่ให้กับผู้ใช้แรงงานและคนในชุมชนได้รับทราบก็มีเจ้าหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นวิทยากรพร้อมจัดหน่วยเลือกตั้งสาธิตให้เจ้าของสถานประกอบการและผู้ใช้แรงงานนั้นได้ทดลองกันด้วย ขณะที่องค์กรปกครองท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร่วมกับศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกศน.ก็ร่วมรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ก็คาดว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเกิน80%และบัตรเสียนั้นไม่เกิน2%ด้านนางชนกวรรณบุญรักษานะครับหรือเจสสีเครือข่ายผู้นำเครือข่ายพันธมิตรจังหวัดพิจิตรก็ได้นำสมาชิกพันธมิตรทั้งในจังหวัดพิจิตรและจังหวัดข้างเคียงรวมกว่า 300 คนพร้อมรถเครื่องขยายเสียงเกือบ 20 คันเดินทางออกแจกจ่ายใบปลิวรณรงค์การโหวตโนให้กับประชาชนโดยขบวนรณรงค์ดังกล่าวสร้างความสนใจให้กับประชาชนในเขตตลาดเมืองพิจิตรและปลุกกระแสในอีกพื้นที่หลายในพื้นที่ในหลายอำเภอนะครับก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีส่วนที่บริเวณหน้าหอนาฬิกาสถานีรถไฟอุตรดิตถ์นั้นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอุตรดิตถ์ร่วมรณรงค์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหากาช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนหรือว่าช่องโหวตโนเนี่ยแหละครับโดยมีการนำรถเครื่องขยายเสียงนำริ้วขบวนรณรงค์โหวตโนไปตามถนนรอบตัวเมืองพร้อมกับแจกสติกเกอร์ใบปลิวข้อความรณรงค์และบางส่วนก็ได้สวมหน้ากากอุลตร้าแมนและตัวการ์ตูนต่างๆเพื่อสร้างสีสันความน่าสนใจซึ่งพบว่าก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากบรรดาประชาชนด้วยขณะที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่จังหวัดสตูลนะครับ นำโดยนางอุดมศรีจันทรัศมีออกรณรงค์โหวตโนด้วยขบวนรถแห่ 80 คันพร้อมเครื่องกระจายเสียงในบริเวณพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอรอบนอกพร้อมทำการแจกเอกสารโหวตโนและสติกเกอร์ในพื้นที่ชุมชนซึ่งทุกจุดที่ขบวนรถแห่ผ่านก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากครับ